สรุปทีม Youth with You ทั้งหมดนะครับ เด็กทีมลิซ่าเนี่ยมีใครรอดบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะสำหรับ Youth with You นะครับ แล้วก็น่าเสียดายนะสำหรับข่าวลือเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะต้องแสดงกับโฮโลแกรมนะครับร่วมกับทีมงานนะครับ ก็เสียดายนิดนึงนะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าการที่จะเข้าประเทศจีนได้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีการกักตัว 14 วันนะครับ ซึ่งก็มีคนสงสัยว่าอย่างแจ็คสันหวังเนี่ยทำไมเข้าจีนได้นะ ซึ่งข่าวก็ออกมาว่าเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะต้องกักตัว 14 วันนะพูดง่ายๆเข้า 14 ออก 14 นั่นเองนะ เวลาเข้าเกาหลีก็ต้องอาจจะต้องกักตัวเหมือนกันนะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้อีกเช่นกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคิวงานลิซ่าเนี่ยถ้าจะต้องมีการกักตัวเนี่ยจะต้องเสียตารางงานไปอย่างมากเลยนะ ซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยลิซ่าเนี่ยก็ได้มาไลฟ์ที่งานของดาวนี่นะครับ ก็ทำที่เกาหลีกันนะครับ ไม่ใช่ที่ประเทศจีนนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าถ้ามาที่จีนนะ ก็น่าจะไลฟ์ที่จีนแล้วก็อัดรายการไปด้วยนะครับ แต่ก็มีปัญหาเรื่องการเข้าประเทศนะครับ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะ แล้วก็อาจจะต้องมีการกักตัวนะ รวมถึงเนี่ยมันก็ Impact ไปถึงทีมของเอลล่าเช่นกันนะ เพราะเอลล่าเองเนี่ยก็อยู่ไต้หวันนะ ซึ่งการที่จะไปไปมาๆเข้าจีนได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการกักตัวเช่นกันนะ โอเคเรามาอัปเดตข่าวนี้กันคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ลิซ่าเนี่ยเด็กของทีมลิซ่าทั้งหมดเนี่ยก็เข้ารอบทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันนะสำหรับทีมชาย4คุณนะครับ ก็เข้ารอบ 3 คนนะครับ แล้วตกรอบไป 3 คนนะครับ แล้วก็ทีมเอลล่านะครับ ก็เข้ารอบมาได้เพียง 2 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตกรอบไป 5 คนนะครับ และส่วนทีม โจนี่เจนะครับเข้ารอบมา 2 คนนะครับ ตกรอบไป 2 คนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทีมอาจารย์หวังนะครับ เข้ารอบมา 4 คน แล้วก็ตกรอบไป 2 คนนะครับ อ๋ออีกทีมนึงครับ ทีม 9%ครับ ก็เข้ารอบมา 3 คนนะ ก็นี่เป็นอัปเดตคร่าวๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วเชื่อว่าเนี่ยทุกคนน่าจะไป point ในส่วนของทีมลิซ่ามากกว่านะ ว่าเด็กทีมลิซ่าเนี่ยเข้ามาได้กี่คนนะครับ แล้วก็ mentor คนนี้ก็พูดง่ายๆเป็น mentor สายโหดเลยนะว่า dance เนี่ยไม่กลัวนะ ห้ามหลับในเวลา dance เด็ดขาดเลยนะครับ ก็ข่าวนี้ก็มาอัปเดตกันละกันนะสำหรับ Youth with You นะ ซึ่งคาดว่าน่าจะแสดงกับโฮโลแกรมมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แสดงกับโฮโลแกรมเนี่ย ถ้าเราไปกลับมาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเชื่อได้ว่า วง Blackpink เนี่ยไม่มีทาง comeback ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะต้องไหนจะต้องถ่าย MV ไหนจะต้องเข้าห้องอัดอีกนะครับ ซึ่ง YG ก็คงจะไม่ยอมแน่นอนนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ